ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่สิบเก้า จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ครั้นได้สดับคำรายงานเรื่องที่ท้าวสักกะเทวราช เสด็จมาทดลองปัญญามโหสถ โดยผ่านทูตคนสนิท ก็ทรงอัศจรรย์พระทัย ปรารถนาจะสดับเรื่องนั้น จากมหาอมาตย์ผู้เห็นเหตุการณ์โดยตรง จึงมีรับสั่งให้เรียกตัวอมาตย์กลับคืนสู่พระนคร มหาอมาตย์ ครั้นกราบทูลเล่าเรื่องราวจบลง จึงแสดงความเห็นของตนทิ้งท้ายแด่พระองค์ว่า ธรรมดาแก้วมณีอันเลอค่า ย่อมเป็นที่ปรารถนาของชนทั้งปวง เมื่อพบแล้ว ไม่รีบคว้าไว้ หากสูญหายไปก็น่าเสียดาย ขอทรงโปรดให้เรียกตัวมโหสถเข้าเฝ้าโดยเร็วเถิด พระเจ้าวิเทหราช ทรงพอพระหฤทัยในคำกราบทูลของมหาอมาตย์ยิ่งนัก แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่อาจจะตัดสินพระทัยด้วยพระองค์เองได้ในทันที จึงผินพระพักตร์มหาอาจารย์เสนกะ แล้วจึงตรัสหารือว่า ท่านอาจารย์ เห็นสมควรที่เราจะเรียกตัวมโหสถ มาเข้าเฝ้าได้หรือยังล่ะ ฝ่ายอาจารย์เสนกะ เมื่อได้ยินว่าท้าวสักกะเทวราช ได้เสด็จมาเพื่อประกาศปัญญานุภาพของมโหสถ ก็ยิ่งขุ่นเคืองใจ ครุ่นคิดแต่เพียงว่า ทำอย่างไร จึงจะสามารถยับยั้งพระองค์ไว้ได้ เมื่อได้ช่องกราบทูล จึงรีบทูลคัดค้านและชี้แจงเหตุผลในทันทีว่า การที่มโหสถเป็นผู้มีปัญญามากนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์แล้ว แต่ในยามนี้บ้านเมืองก็เป็นปกติสุขดี จึงไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันใด ที่จะต้องรีบนำตัวมโหสถ มาสู่ราชสำนัก ดังนั้น ขอจงทรงรอดูอีกสักพักเถิด แม้คำชี้แจงของท่านอาจารย์เสนกะ ฟังดูก็พอจะมีเหตุผลอยู่บ้าง แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่อาจทำให้ทรงคล้อยตามได้ในทันที พระองค์จึงทรงแย้งว่า ทำไมจะต้องรออีกเล่าท่านอาจารย์ ในเมื่อการวินิจฉัยคดีของมโหสถที่ผ่านมาน่ะ ก็ปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วว่า เธอน่ะเป็นผู้มีปรีชาสามารถ คู่ควรแก่การยกย่องเชิดชูไว้ ในฐานะราชบัณฑิตของเราแล้วนี่นา ท่านอาจารย์เสนกะ ฟังพระดำรัสของเจ้าเหนือหัวแล้วก็คิดว่าการจะกราบทูลทัดทานลอยๆเกินไป อาจจะทำให้ทรงขุ่นเคืองพระทัยได้ จึงคิดไตร่ตรอง หาช่องทางที่มีเหตุมีผลแยบคายกว่าเดิม เพื่อประวิงเวลาไว้ให้นานที่สุด ขอเดชะพระบารมีไม่พ้นเกล้า ตามที่พระองค์ทรงกังวลพระทัยว่าจะเนิ่นนานเกินไปนั้น ข้าพระบาทขอกราบทูลว่า มิได้เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ ท่านเสนกะยืนยัน ท้าวเธอจึงทรงรับสั่งถามว่า อย่างไรกันท่านอาจารย์เราไม่เข้าใจ ไหนท่านลองแถลงมาให้กระจ่างสิ อาจารย์เสนกะจึงถือโอกาสกราบทูลว่า ขอเดชะ ปวงปราชญ์แต่โบราณกาลมา ล้วนเห็นพ้องต้องกันว่า ช้าเป็นการ นานเป็นคุณ ธรรมดาว่าการงานที่เร่งด่วนเกินไป โดยมิได้ไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน ย่อมมีโอกาสผิดพลาดพลั้งเผลอได้ง่าย และจะเป็นเหตุให้ล่าช้าในภายหลัง ส่วนการงานที่วางแผนอย่างรอบคอบแต่ต้น แม้ว่าจะใช้เวลาคิดอ่านนานสักหน่อย แต่ย่อมจะให้ผลที่น่าพอใจในที่สุดพระเจ้าค่ะ ท้าวเธอ ยังไม่ทรงพอพระทัย ตรัสถามด้วยพระสุรเสียงดังกึกก้องไปทั่วท้องพระโรงว่า ท่านอาจารย์ ท่านหมายความว่า จะให้เรารอไปเรื่อยๆนะหรือ ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า หามิได้พระเจ้าค่ะ ข้าพระบาทน่ะเพียงแต่เห็นด้วยเกล้าว่า พระองค์ควรจะถือโอกาสในระหว่างที่รอคอยอยู่นี้ ทดลองวัดกำลังปัญญาของมโหสถไปด้วย ดังที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่า กำลังม้าทราบได้ด้วยการทดลองความเร็วฝีเท้า กำลังโคอาจทราบได้ด้วยการบรรทุกสัมภาระ ส่วนกำลังแห่งบัณฑิตนั้น ย่อมทราบได้ด้วยการงานพระเจ้าค่ะ ท่านเสนกะรีบกราบทูล ท่านเสนกะทราบพระราชอัธยาศัยดีว่า หากพระองค์ไม่ทรงพอพระทัย หรือไม่เข้าพระทัยสิ่งใด ก็จะทรงทักท้วงขึ้นทันที ฉะนั้นท่านเสนกะจึงไม่รอให้พระองค์ต้องรับสั่งถาม รีบกราบทูลชี้แจงว่าการจะวัดกำลังแห่งบัณฑิตนั้น ก็มิใช่เรื่องยากแต่อย่างใด เพราะปรีชาญาณของแต่ละคน ไม่ว่าจะมากน้อยสักปานใด แต่ก็อาจจะวินิจฉัยได้ด้วยหลักเกณฑ์สามประการเสมอกัน นั่นคือ ความรอบรู้ ความหลักแหลม และความคมคาย แม้มโหสถก็เช่นกัน หากเป็นผู้รอบรู้ หลักแหลม และคมคายเช่นนั้นจริง สมกับที่เป็นบัณฑิตแล้วไซ ก็จักสามารถผ่านการทดสอบได้อย่างดี ดังทองชมพูนุช ที่แม้จะผ่านการทดสอบด้วยวิธีใดๆ ก็ยังคงเป็นธาตุบริสุทธิ์ตลอดกาลทีเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ ท่วงทีวาจาและศิลปะการอ้างเหตุผล ของอาจารย์เสนกะ ยังคงได้ผลดีอยู่ ไม่น่าเชื่อว่า เพียงไม่นานเท่าไหร่ พระเจ้าวิเทหราช ก็ทรงคล้อยตามคำของท่านเสนกะจนได้ อืม น่าฟังมากท่านอาจารย์ หากจะทดลองให้มั่นใจซะก่อนก็ดีเหมือนกัน งั้นก็เป็นอันตกลงตามนั้น แล้วเราค่อยมาคิดปัญหาทดลองกันอีกที ขอเดชะ เรื่องปัญหาที่จะทดลองนั้น ให้เป็นหน้าที่ของฝ่าพระบาทเอง พระองค์โปรดทรงวางพระหฤทัยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเสนกะกราบทูลเพื่อให้สมพระทัยของพระเจ้าวิเทหราช และแล้ววันหนึ่ง ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม ต้องตื่นตระหนกตกใจกันไปทั่วหน้า เมื่อมีพวกราชบุรุษจากราชสำนัก มาปรากฏตัวขึ้นที่หมู่บ้าน พวกเขา นำข่าวสารเร่งด่วนมา พร้อมกับท่อนไม้ตะเคียนกลมยาวหนึ่งคืบ อันเป็นวัตถุแห่งปัญหา ครั้นแล้วจึงป่าวประกาศพระบรมราชโองการให้ชาวเมืองได้รับทราบว่า ชาวบ้านปาจีนยวมัจจคามทุกคนจงฟัง พระเจ้าวิเทหราชเจ้าเหนือหัวแห่งมิถิลานคร ใครจะทราบว่า ท่อนไม้ตะเคียนนี้ ทางไหนเป็นโคน ทางไหนเป็นปลาย ทั้งนี้ให้นำคำตอบกลับมาแจ้งแก่เราโดยเร่งด่วน ภายในระยะเวลาชั่ววันหนึ่ง กับอีกคืนหนึ่ง อย่าให้เกินกว่านั้น มิเช่นนั้น จะต้องถูกปรับเป็นพินัยหลวงถึงพันกหาปณะ ปัญหาครั้งนี้ เกิดขึ้นจากบุคคลต้นคิดคืออาจารย์เสนกะ เพื่อทดลองปัญญาของมโหสถโดยเฉพาะ เป็นปัญหาที่ตั้งขึ้นอย่างมีเงื่อนไข คือถ้าแก้ไม่ได้ ก็จะต้องถูกปรับมากมายเดือดร้อนกันทั่วหน้า แล้วมโหสถจะแก้ปัญหานี้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป